สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองรำมะนานะคะ กลองรำมะนาที่ถืออยู่จะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่ารำมะนาเชือก อีกแบบหนึ่งจะเรียกว่ารำมะนาถาดนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ กลองรำมะนา จะใช้ประกอบการแสดงนะคะ จะใช้ ตัวนี้จะเป็น หมุดหรือเป๊ก แล้วก็จะเป็นไม้กลึงแท้ทั้งท่อนหนังวัวแท้ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ใช้เชือกขึงนะคะ หนังวัวแท้แล้วก็ไม้กลึงเหมือนกัน สนใจกลองจากบ้านทำกลองก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ